สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนพบกับคุณครูโจในวิชาภาษาอังกฤษค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่3เช่นเคยค่ะเป็นเรื่องของ numbers ให้นักเรียนหยิบหนังสือ smart english เล่ม student book ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า42ค่ะหน้า42เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอ่านและออกเสียงตามคุณครูนะคะเด็กๆ,ๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ one one two two three three four four five five 6 6 7 7 i x seven seven e i เก่งมากเลยค่ะต่อไปเรามาดูหน้า43นะคะหน้า43ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็อ่านตามนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยค่ะ one ball one ball ข้อสอง two planes two planes ข้อสาม three k i t e s three k i t e s ข้อสี four robots four robots ข้อห้า five cell phones five cell phones ข้อหก six cars six cars ข้อ7 seven bags seven bags ข้อ8 t r a i n s e t r a i n s ข้อ9 9 n dolls n dolls และข้อ10 1 t yo-yos t e yo-yos หลังจากที่เราฝึกอ่านกันแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆเ,เปิดมาที่หน้า44ต่อเลยนะคะสำหรับหน้า44จะเป็นการฝึกพูดประโยคและตอบคำถามโดยประโยคที่เราจะใช้คือคำว่า how many how many ซึ่งแปลว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะคะแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการถามจำนวนนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ อันแรกเลยเขาพูดว่า how many robots how many robots แปลว่ามีหุ่นยนต์จำนวนเท่าไหร่นะคะคำว่า robots แปลว่าหุ่นยนต์แล้วคำตอบคือ two robots two robots ตอบว่ามีเท่าไหร่คะหุ่นยนต์สองตัว สังเกตนะคะว่าถ้ามากกว่า1ในคำนามจะต้องเติม A s เสมอนะคะต่อไปไประโยคด้านล่างถามว่า how many cars how many cars มีรถยนต์จำนวนเท่าไหร่ตอบว่า four cars four cars มีกี่คันคะถูกต้องค่ะมีรถยนต์จำนวน สี่คันคำว่า car เติม s ด้วยนะคะเพราะเป็นจำนวนพระหูนโพค่ะเด็กๆลองฝึกพูดฝึกถามดูนะคะการใช้คำว่า how many how many แล้วต่อด้วยสิ่งที่เราต้องการถามจำนวนค่ะเราฝึกพูดฝึกอ่านกันเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือ Smart English เล่ม Workbook นะคะอีกเล่มหนึ่งค่ะขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า36ค่ะหยิบขึ้นมาหรือยังคะเมื่อหยิบขึ้นมาแล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า36ค่ะหน้า36มมีคำสั่งว่า Look at the pictures and match the numbers to the words ก็คือ ให้ดูรูปภาพนะคะเด็กๆเห็นรูปภาพในกรอบสีเขียวใช่ไหมคะแล้วให้ตอบคำถามที่เป็นจำนวนที่ตรงกับรูปภาพให้ถูกต้องนะคะโดยการโยงเส้นค่ะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านตามคุณครูกันก่อนนะคะข้อหนึ่ง how many kites how many kites k t t s แปลว่าว้า wow. วนะคะข้อสอง How many dolls? How many dolls? Dolls แปลว่าตุ๊กตาค่ะข้อ3 How many cars? How many cars? c a r แปลว่าอะไรคะแปลว่ารถยนต์ค่ะต่อไปข้อ4 How many robots? How many robots? r o b o t แปลว่าหุ่นยนต์ค่ะและข้อห How many balls? How many balls? Balls ก็คือลูกบอลค่ะและข้อ6 How many smartphones? How many smartphones? Smartphone หรือคำว่า Cell Phone คือโทรศัพท์มือถือค่ะเมื่อเราอ่านคำถามแล้วให้นักเรียนไปดูคำตอบในรูปภาพโดยนับจำนวนนะคะมีตัวอย่างให้ดู ตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะ How many k i t e s How many k i t e s มีว่าวจำนวนเท่าไหร่เราก็ดูในรูปภาพแล้วนะับมีหนึ่งใช่ไหมคะเราก็โยงไปหาคำว่า one นะคะนักเรียนเข้าใจไหมคะให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดหน้า36นะคะทำให้ถูกต้องให้เรียบร้อยแล้วถ่ายรูปหน้า36 ส่งคุณครูใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ